คือมันใช้งานจริงไม่ได้ไง นะ ใช้ได้เหรอ เอาไปไปกลับไปแกะกันไปไปไปกลับไปแกะ ขอโทษด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าผมมาแล้วเล่นให้ไม่ได้นะฮะ อกกำมังบังซอย เริ่มดื้อแล้วเริ่มดื้อ อกกำมังบังซอย นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะ วันนี้ก็ เตรียมเพลงฝรั่งมาเยอะอยู่ พี่ๆการบินไทยก็อย่าเช็คสำเนียงภาษาอังกฤษเอาแล้วกันนะ คุณคุณพ่อครับเอ่ออันไหนร้องถูกร้องผิดบ้างก็หยวนหยวนไปนะฮะ เนื้ออาจจะมีแบบดำน้ำบุ๋ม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 บ้าง คุณพ่อบอกว่าไม่เป็นไรครับ เขินว่ะ เพลงนี้เคยร้องคราวที่แล้วเลยทีหนึ่งแล้วเมื่อคราวที่แล้วงานอะไรนะที่ใส่เสื้อแขนกุดอ่ะ นั่นงานอะไร อะไรนะ อ๋อพักกองร้องเพลง ก็คนนั้นแหละที่สัญญาไว้ใช่ไหม นะฮะ งั้นเอาอันนี้อีกรอบนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเอาอันใหม่ อันใหม่นี่ซ้อมตั้งแต่วันนั้นน่ะ ไอ้วันนั้นที่บอกจะเล่นน่ะซ้อมตั้งแต่วันนั้น จนถึงเมื่อตะกี้ ได้ดิ ได้นะ แป๊บนึงลูกเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว แป๊บนึง โอเคนะครับ โอเคนะครับ เพื่อวันนี้ผมหวังอยู่นิดๆจริงๆผมก็จะเชิญญาติมิตรสหายของผมนะฮะในเวลาที่ไปแข่งรถนะฮะทีมไซต์ทีมเนี่ยมาอยู่ประจำแต่ก็ที่จะมาขาประจำนี้อาเป็กอาเป็กจะคอยมาให้กำลังใจหลานตลอดเวลานะฮะแต่วันนี้ที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยคุณพอมาดีนะผมเตรียมเพลงนี้มาแบบหวังอยู่เล็กๆว่าคุณพอจะมาเพราะเพลงนี้คุณพอเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้ผมหัดร้องเพลงภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นอีกนะเอาตัวนี้ก็หลายเพลงนะตัวหกปีกี่กี่เพลงนับนับนับดินอกจาก Happy Birthday ตอนตอนออดิชั่นอ่ะอันนั้นไม่ต้องไปนับอันนั้นเป็นความอัปยศของชีวิตไม่ต้องไปยุ่งเปิดมาเพลงก็สเวย์อ่าฮะมีอะไรอีกนะ มันมาว่าเลยจะเป็นเป็นมามา คัตเตอร์ฟิลอ่ามีอะไรอีก I live my life for you Behind Blue Eye ตอนแรกเอามาให้หมดเลยนะวันนี้แต่ Behind Blue Eye จำเนื้อไม่ได้ไงมันยาวจำไม่ทันเพราะมัวแต่เตรียมเพลงนี้อยู่แต่ที่เขาบอกว่าซ้อมตั้งแต่คอนนั้นอะจนมาคอนเนี้ยก็ยัง